สวัสดีครับนะนะสายตกทุกท่านครับผมเอ็มนะฮะจากช่องเมียด่ายังมาอยู่นะฮะ <laughs> เช่นเดิมครับวันนี้เดี๋ยว มาคุยกันเรื่องวิธีโหลดสายเข้าในรอกสปินนิ่งดีกว่านะพอดีซื้อ รอกมาเผื่อนะนะท่านไหนที่ กำลังเข้ามาเล่นเกี่ยวกับเข้าวงการตกปลาตกหมึกเงี้ยฮะ อันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะฮะ ว่าวิธีการโหลดสายเข้ารอกสปินนิ่งจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับก็ รอกของ Daiwa นะฮะ ตัวนี้เป็น Daiwa Emeraldas นะฮะซื้อมาทั้ง เสียเงินไปเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ทั้งรอกทั้งคันนะฮะ แกะกล่องเลย แล้วก็ ไม่ได้ขึ้นสายอะไรสักอย่างเลยนะฮะ ตัวนี้เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับวิธีการลอกสปินนิ่งเนี่ยก็เหมือนกันทุกยี่ห้อนะฮะไม่ต่างกัน นะฮะ ชึบโอเค นะฮะแล้วก็ คัน คันก็ Daiwa Emeraldas เหมือนกัน match กันทั้งคันทั้งรอกเลยนะครับ คันก็เอามาแค่ โคนพอละนะฮะปลายไม่ต้องเพราะมันไม่ได้ใช้ถึงตรงนู้นนะครับ คันก็เหมือนกัน เพื่อความแมทซึ่งกันและกันนะฮะ เดี๋ยวนะนะเล่นไปนานๆก็จะรู้นะฮะ ก็จะซื้อแพงขึ้นแพงขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันหมดทุกคนนะฮะ อ่ะโอเคสาย พี อี ชอบสายไหนไม่ว่ากันนะฮะ ไม่ว่ากันสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราชอบเลยเหมาะกับงานของผมตกหมึกนี่ก็จะใช้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก นะครับ อ่ะเริ่มจากการเข้าสายเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวช่วยจับนะฮะ ถ้าเกิดว่า มันเป็นม้วนที่เป็น สาย พี อี หรือม้วนที่เป็นเล็กขนาดนี้ก็สามารถที่จะช่วยจับได้นะฮะก็จะจับลักษณะนี้นะฮะ นะครับ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เราไม่ได้ใช้เพราะว่า คนละขนาดกันนะครับ สาย พี อี ก็ เข้าสายครับ ตัดซะหน่อยเนาะ โอเค เข้าสายย้อนมาตามอันนี้เลยนะฮะ โอเค โอเคครับเปิดหน้าลอกนะฮะก็กะเอา วิธีการไม่จำกัดนะฮะวิธีการแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่ากัน แต่ละวิธีการใส่ของแต่ละคนก็วิธีใครวิธีมันนะฮะถนัดแบบไหนไม่ว่ากันครับ ผมก็ประมาณสักสามรอบ นะฮะ ช้าๆนะครับโอเคอีกทีหนึ่ง มั่นใจห่วงแบบไหนบ่วงแบบไหนเลือกได้ตามถนัดนะฮะประมาณนี้นะฮะ หนึ่งสอง ผมก็จะวนสักหกรอบดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคนับผิดพลาดขออภัยนะฮะ อ่ะโอเคทีนี้ก็ เข้ากับตัวรอกของเราเลยนะฮะ ดึงให้ตึงฮะ ดึงให้ตึง วิธีการไม่จำกัดนะฮะนานาอาจจะมีเงื่อนในใจที่ ผูกแล้วแน่นกว่านี้ไม่ว่ากันนะฮะ ท้ายที่สุดก็จบสักนิดหนึ่ง นั่นเปรี้ย สายของผมเนี่ย พี อี ตัวเนี้ยมันยาวอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ มันจะมีเพียงแค่ไม่กี่รุ่นนะฮะที่จะยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ ถ้าอันเล็กอีกนิดหนึ่งใช้ตัวนี้ได้สบายเลยนะฮะ โอเคทีนี้ก็ ง่ายๆครับปิดหน้ารอกก็พันได้เลย นะฮะเข้าตามอัธยาศัยได้เลยหน้ารอกนะฮะ ก็ใส่จนหมดนะฮะร้อยร้อยห้าสิบเมตรกำลังดี แต่มาตรฐานส่วนมากหลายๆแบรนด์ก็ทำมาอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตร ก็คือมาตรฐานนะฮะ เวลาดึงถ้ายังไม่แน่นก็ให้ใครจับให้ก็ได้นะครับ เออ ไม่ยากครับ ทดลองทำดูนะฮะ ใส่ง่ายๆเลยลอก ปึ๊บ ถ้าน้ามีวิธีการอื่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อยากได้วิธีการบุกแบบไหนอยากให้ลองผูกแบบไหนอย่างเงี้ย โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับพอได้เต็มความจุสายเนี่ยก็ เก็บไว้ ทุกรุ่นนะฮะผมคิดว่าทุกรุ่นน่าจะมีที่เกี่ยวตรงสายนะที่เก็บมันนะฮะ ก็เก็บไว้ พอโหลดสายเสร็จแล้วก็เก็บไว้พร้อมที่จะใช้งานครั้งต่อไปถ้านะท่านไหนที่มีวิธีการที่ง่ายหรือดีกว่านี้สามารถแชร์กันได้นะครับโอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับฝากกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ